มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มิ่งพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีม่วงงามเด่นพราวอารามกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ก้าวล้ำนำรู้ผลวิทยาการทั้งมวลรวมกัน พระนครร่วมใจมุ่งสร้างสรรค์
นางสาวรัตนาวลี ไม้สัก คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา และเจ้าหน้าที่ จึงพร้อมใจกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ คำว่าราชมงคลนั้น หากพิจารณาถึงความหมายอย่างลึกซึ้ง หมายถึง มิ่งมงคลแห่งพระราชา ดังนั้นชาวราชมงคลทั้งหลาย จึงเสมือนได้รับพระราชทาน พระมหากรุณาธิคุณ เป็นมงคลของพระราชาโดยทั่วกัน ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี แห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติ พระองค์ทรงบำบัดทุกข์ บำรุงสุข เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบกนิกร ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร นับรวมถึงวิทยาลัยพาณิชยการพระนคร
ทั้งหมดเตรียมตัวถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งหมดปฏิบัติ
ดอกบัวบานไม่รู้โรยรา เหมือนปัญญาแจ่มจ้าทาตรี จะจำลงยืนยงศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร